ONE ลุมพินี 113 พลิกล็อกขนาดนี้ พอกันทีพี่จ๋าเฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับการวิเคราะห์มวย ONE และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่ 113 นะครับใน ONE ลุมพินี 112 ที่ผ่านมานี่เรียกได้ว่าพลิกทั้งสวนก็ไม่เท่าพลิกล็อกในรายการ ONE นะ <laughs> โอ้โห มันจะพลิกล็อกอะไรขนาดนั้นคือผมก็ไม่ได้รู้ราคาต่อรองอะไรหรอกนะแต่ถ้าดูตามฟอร์มตอนที่ต่อยกันอยู่เนี่ยบางคนเนี่ยต่อยมาดีๆเลยสักพักโดนน็อกเอาท์อะไรแบบนี้หลายคู่มากนะฮะและเกิดการน็อกเอาท์สวยๆเนี่ยเกือบทุกคู่เลยนะโอ้โหทั้งต่อยหมัดเตะก้านคอศอกกลับมีให้เห็นหมดเลยขาดแค่เพียงเข่าลอยเท่านั้นแหละและทีเด็ดของผมก็โอ้โห5คู่ดีนะตุยลินทัดกู้หน้าให้ได้ไม่ตายทั้งหมดนะ <laughs> โอ้ สัปดาห์ก่อนหน้านี้มา5มาสัปดาห์นี้ล่วงหมดเลยครับมาคู่เดียวจะบ้าตายนะครับนี่แหละฮะคือความสนุกของมวย ONE เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยนะครับโอเคครับพูดมากละเช่นเดิมเช่นเคยผมก็จะเอาคู่มวยที่ผมชื่นชอบมาวิเคราะห์ให้กันฟังนะครับจะมีคู่ไหนบ้างก็ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นทางด้านเด่นภูไทย MC ซุปเปอร์เล็กมวยไทยพบกับอัสซาดูลา อิมานกาซาลีเอฟ เริ่มกันที่เด่นภูไทยก่อนเลยนะครับนักชกไทยวัย 27 ปีปัจจุบันเนี่ยมาซ้อมอยู่กับซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะฮะค่ายของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 สไตล์การต่อยเนี่ยเหมือนจะถอดแบบซุปเปอร์เล็กไอดอลของเขามาเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการยืนมวยการออกหมัดการเตะซ้ายยกหลอกขวาสับแรงๆอย่างเงี้ยเขาทำได้ดีมากๆยืนมวยนี่สวยงามแข็งแรงดีมากๆนะครับการไล่แขนฟันศอกวงในตีเข่าเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยอาวุธหนักแรงทุกลูกด้วยสไตล์ของเด่นภูไทยเนี่ยผมมองว่าสู้กับต่างชาติได้ดีเลยนะมีความรัดกุมมีความนิ่งมีความละเอียดในการต่อยและผลงานในรายการ ONE เนี่ยเขาต่อยมา2ไฟต์นะเป็นการชนะคะแนนเอกฉันท์1และไฟต์ล่าสุดในรายการ ONE คือแพ้ TKO นะครับมันไม่ใช่การแพ้แบบน่าเกลียดนะฮะมันเป็นอุบัติเหตุพอดีไปโดนคู่ต่อสู้เตะโดนนิ้วมีปัญหาเลยนะครับไม่นิ้วหักก็นิ้วมีปัญหานี่แหละก็เลยต้องกรรมการจับไปนะครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆยังไม่ได้โชว์ของอะไรเลยนะในไฟท์ที่2เนี่ยหลังจากนั้นเด่นภูไทยก็ไปต่อย5ยกเรียกความมั่นใจนะก็คว้าชัยมารัวๆเลยและวันนี้มีโอกาสได้กลับมาต่อยในรายการ ONE อีกน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าสไตล์ของเขาเนี่ยอาวุธครบเครื่องออกได้ละเอียดแม่นยำหนักหน่วงน่าสนใจเลยทีเดียวก็ต้องมารอชมกันแหละครับว่าไฟต์นี้ในการกลับมาของเด่นภูไทยเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ข้ามมาทางด้านอัสซาดูลา อิมานกาซาลีเอฟนักชกรัสเซียอันตรายวัย 21 ปีนะครับฟอร์มนี่สุดโหดเลย4ไฟต์ชนะรวดนะฮะชนะน็อกเอาท์มา3ไฟต์ติดและไฟต์ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเอกฉันท์นะต้องบอกได้เลยว่าอัสซาดูลาเนี่ยผมเป็น FC เลยนะครับผมตามเชียร์ทุกไฟต์และไม่เคยทำให้ผมผิดหวังสักไฟต์นะด้วยสไตล์การต่อยของเขาเนี่ยโอ้โหมันแพรวพราวมากเป็นนักชกสูงยาวที่ออกอาวุธได้ คล่องแคล่วว่องไวนะครับด้วยความเป็นรัสเซียแน่นอนแหละมีความหมัดแม่นหมัดหนักอยู่แล้วแต่ว่าอัสซาดูลาเนี่ยจะมีการเตะที่คล้ายๆเตะแบบเทควันโดฮะเตะสะบัดสะบัดเตะขาอยู่ดีๆก็เตะขึ้นสูงก้านคอซะงั้นคือทำได้ดีมากๆและมีหมัดเหวี่ยงที่อันตรายสุดๆนะครับเด็ดดวงเล็กวันของโอมก็โดนน็อกมาแล้วนะหมัดเหวี่ยงเนี่ยคืออาวุธหลากหลายจริงๆนะครับการยืนมวยเนี่ยมีความรัดกุมสูงมากไม่ออกอาวุธมั่วซั่วไม่เข้ามวยมั่วซั่วนะเรียกได้ว่า perfect เลยไม่มีจุดอ่อนให้เห็นเลยสำหรับอัสซาดูลาก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้อัสซาดูลาจะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะ และคู่นี้ครับเด่นภูไทยกับอัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟจากที่ดูสไตล์การต่อยเนี่ยเอาตรงๆผมชอบไปทางด้านเด่นภูไทยนะถ้าเอาสไตล์แบบเพียวๆสไตล์มวยไทยเลยเนี่ยการยืนมวยการออกอาวุธมีความรัดกุมมีความละเอียดในการเข้าทำอย่างเงี้ยแต่ว่าอัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟเนี่ยผมก็ FC เหลือเกินไม่เคยทำให้ผิดหวังสักไฟเลยนะและท้ายที่สุดผมก็ขอเชียร์ไปที่อัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟรัสเซียอันตรายนั่นแหละฮะเพราะเขายังไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยสักไฟ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ทำให้ผมเลือกเชียร์อัสซาดูลาต่อไปเพราะว่าส่วนสูงครับถ้าเอาตามสถิติในเว็บไซต์รายการ ONE เนี่ยห่างกัน11เซนเลยนะไม่น้อยนะครับผมและด้วยความเป็นมวยรัสเซียอาวุธอันตรายอยู่แล้วแล้วมาสูงกว่าคู่ต่อสู้ขนาดนี้โอ้โหไม่เชียร์ไม่ได้ครับถึงแม้ว่าเด่นภูไทยจะเชิงมวยสวยเชิงมวยดีอาวุธหนักแรงเหมือนกันแต่ว่าความสูงยาวเนี่ยเราเห็นมานักต่อนักแล้วนะฮะมันทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้จริงๆเพราะฉะนั้นจัดไปครับอัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเผลอๆถ้าชนะน็อกได้มีสิทธิ์ลุ้นสัญญา ONE สูงมากนะฮะ รอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นมวยหญิงระหว่างน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยพบกับฟรานซิสกาเวรา เริ่มที่น้องฟ้าใสก่อนเลยนะครับผมนักชกสาวไทยวัย 29 ปีนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในนักชกหญิงฝีมือดีเลยนะครับผมอาวุธเนี่ยออกได้ทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกหลักเหลี่ยมดีการยืนมวยสวยจังหวะจะโคนเนี่ยทำได้ดีเลยดักต่อยหมัดออกหมัดแรงๆเนี่ยได้ลุ้นเลยทีเดียวมีความเก๋ามีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะครับน้องฟ้าใสและฟอร์มในรายการเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยต่อย3ไฟชนะ2แพ้1เพิ่งแพ้ในไฟล่าสุดนี่แหละไปแพ้ลูกขยันของตังตังสอเดชพันธ์นะแพ้ความสดแพ้ความขยันเข้าไปในไฟล่าสุดน้องฟ้าใสเนี่ยดูเหมือนจะออกอาวุธน้อยไปหน่อยนะครับผมและเท่าที่สังเกตมาเนี่ยน้องฟ้าใสรู้สึกว่าจะแรงตกไปเยอะเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยแรงค่อนข้างดีกว่านี้นะครับอาวุธก็ออกได้หลากหลายได้สวยงามกว่านี้หลังๆมาเนี่ยจะติดไปค่อนข้างดูเชิงใช้หลักเหลี่ยมใช้ความเก๋าค่อนข้างเยอะเลยอาจจะเพราะด้วยว่าอายุเยอะขึ้นนั่นแหละครับเรี่ยวแรงมันก็อาจจะลดน้อยถอยลงไป ก็ต้องมารอลุ้นกันในไฟนี้แหละว่าจะกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่าสำหรับน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยรอชมกันครับ ข้ามฝั่งไปทางด้านฟรานซิสกามิสกาเฟกเวรา นักชกสาวชาวชิลีวัย 25 ปีนะครับ ฟอร์มในรายการเนี่ยก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะสลับกันไปนะฮะ แต่ว่าฟอร์มล่าสุดที่ชนะเวโรเนี่ยโอ้โหเข้าตากรรมการมากนะครับ เวร่าเนี่ยเป็นคนที่มีอาวุธครบเครื่องนะหมัดเท้าเข่าศอกออกได้หนักหน่วง อาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีความเร็วมากมายอะไรครับ แต่ว่าออกอาวุธแต่ละทีเนี่ยได้ลุ้นเลย มีความสูงยาว มีความแข็งแรง หัวจิตหัวใจเนี่ยเต็มร้อยเกินร้อยนะครับ สามารถยืนบวกยืนชนได้ตลอดเลย แต่เท่าที่ดูมาเนี่ยระบบการป้องกันตัวอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับเวร่า เพราะว่าหน้าค่อนข้างเปิดโดนอาวุธคู่ต่อสู้ได้ง่ายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมนี่คือค่อนข้างดุดันเลย มีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งแข็งแรง มีความหนักหน่วงในอาวุธ น่าสนใจเลยทีเดียว และอย่างที่ว่าไปครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยสุดยอดจริงๆ ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเวร่าจะยังคงความร้อนแรงไว้ได้หรือเปล่า และคว้าชัยต่อเนื่องในไฟต์นี้ รอชมกันครับ และคู่นี้ครับน้องฟ้าใสกับเวร่าอาวุธมวยเนี่ยมีครบเหมือนกันทั้งคู่นะครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ทุกลูก น้องฟ้าใสเนี่ยจะมีความเก๋าประสบการณ์ มีหลักเหลี่ยม มีชั้นเชิงที่ค่อนข้างดูดีกว่านะ แต่เวล่าเนี่ยก็มีความสดใหม่ มีความหนักแรง มีความแข็งแรง เดินบู๊เดินทำไม่มียอมใจเกินร้อย คู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับมวยหญิงนะครับ คนหนึ่งเพิ่งแพ้มาส่วนคนหนึ่งก็เพิ่งชนะมา และปกติแล้วเนี่ยผมตามเชียร์น้องฟ้าใสทุกไฟนะ แต่ว่าในไฟนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ฟรานซิสกาเวล่าแล้วกันนะฮะ สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเชียร์ไปที่เวล่าก็เหมือนคู่ที่แล้วนั่นแหละครับ เหมือนคู่เด่นภูไทยกับอัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟนั่นแหละฮะ นั่นก็คือความสูงยาวนะครับ น้องฟ้าใสเนี่ยสูงเพียง 156 เซนติเมตรเท่านั้นนะ ส่วนฟรานซิสกาเวล่าเนี่ยสูง 171 เซนนะ โอ้โห มันห่างกันเยอะครับผม และในไฟล่าสุดเนี่ยเวล่าเนี่ยกระทุ้งเข่าใส่เวโรซะยับเยินเลยนะ ทั้งศอกทั้งเข่าเนี่ยโอ้โห ฟันสบายเลย และยิ่งมาเจอกับนักชกที่ตัวเตี้ยกว่าเขาค่อนข้างเยอะ น่าจะล้วงคอตีเข่าได้แบบสบายๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเชียร์ไปที่ฟรานซิสกาเวล่าผมว่าน่าจะยังคงความร้อนแรงต่อเนื่องได้ ด้วยเข่าแหลมๆด้วยศอกหนักๆหมัดโหดๆผมว่าผ่านได้แน่นอนครับ รอชมรอเชียร์กันนะครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านดิโอนาธาซานโทสโทไบอัสพบกับซันเดย์บูมเด็กเซียน เริ่มที่ดิโอนาธาซานโทสโทไบอัสก่อนเลยนะครับผมนักชกบราซิลวัย 25 ปี ซ้อมอยู่ที่ค่ายส.เดชะพันธ์นะฮะ โอ้โห แค่ค่ายที่ซ้อมเนี่ยก็เห็นได้ชัดแล้วว่าต้องเป็นมวยที่ มีความหลากหลายแน่นอนครับ และก็เป็นเช่นนั้นแหละ ต่อยในรายการมา 3 ไฟต์เนี่ยแพ้ 1 ชนะ 2 นะครับผม อาจจะเปิดตัวด้วยการแพ้น็อกแต่ 2 ไฟต์ต่อมาเนี่ยเขาก็ชนะน็อกรวดเลยนะฮะดิโอนาธาเป็นคนที่มี step footwork ที่ดีออกหมัดได้รวดเร็วแม่นยำหนักหน่วง โดยเฉพาะหมัดตัดลำตัวเนี่ยใน 2 ไฟต์ล่าสุดที่เขาชนะน็อกคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นการตัดลำตัวทั้ง 2 ไฟต์นะเรียกได้ว่าถ้าหาจังหวะตัดลำตัวดีๆได้เนี่ยโอ้โหหมัดของเขาเนี่ยได้ลุ้นแน่นอน การออกหมัดชุดเนี่ยมีความหลากหลายขึ้นบนลงล่างทำได้ดีเลยนะครับ ออกได้รวดเร็วดีเหลือเกิน ส่วนอาวุธอื่นๆก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ จะเน้นหนักไปที่สาดแข้งต่อยหมัดนะ ถึงแม้ว่าจะตีเข่าฟันศอกเป็น แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่สำหรับดิโอนาธาก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงมากครับ เป็นคนที่มีความหลากหลายอยู่แล้วซ้อมกับค่ายส.เดชะพันธ์อีกด้วย ต้องมารอชมกันนะครับว่าไฟต์นี้จะยังคงร้อนแรงต่อเนื่องหรือเปล่า รอชมกันครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านซันเดย์บูมเด็กเซียน นักชกไทยวัย 27 ปีนะครับ รายนี้ต่อยในรายการมา 4 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 2 นะ เปิดตัวนี่สวยเลย 2 ไฟต์แรกชนะน็อกทั้ง 2 ไฟต์แต่ 2 ไฟต์ล่าสุดเนี่ยหาชัยชนะไม่เจอนะครับ แพ้ทั้ง 2 ไฟต์เลยเป็นการแพ้คะแนนเสียงข้างมากและแพ้คะแนนเอกฉันท์ไปนะ สไตล์การต่อยซันเดย์เนี่ยเป็นประเภทเดินหน้าค่าเรียบครับผม เน้นสุดไม่เน้นทรง เดินสาดแข้งต่อยหมัดหนักๆแรงๆ ก็คือถ้าต่อยโดนเนี่ยก็ได้ลุ้นเลยนะครับ อาวุธของซันเดย์เนี่ยหนักแรงจริงๆ แต่ถ้าต่อยไม่โดนในบางครั้งบางทีก็เหมือนเดินไปโดนอาวุธคู่ต่อสู้ก็บ่อยอยู่นะ เพราะว่าซันเดย์เนี่ยก็จะเป็นมวยหน้าตรงอะครับ คือเดินใส่เดินบุกอย่างเดียว ไม่มีซิกแซกสับหลอกคู่ต่อสู้เท่าไหร่นะ หันหน้าไปทางไหนก็เดินไปทางนั้นแหละ เพราะเขามั่นใจในอาวุธที่หนักแรงของตัวเองและท่าทรหดค่อนข้างดีนะ เรียกได้ว่าใจเกินร้อยสู้ตายว่าอย่างนั้นแหละ แต่ตอนนี้ยังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับผม ก็ต้องมารอดูกันว่าไฟต์นี้จะสามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้หรือเปล่านะ รอชมกันครับ และคู่นี้ครับดิโอนาธาซานโทสโทไบอัสกับซันเดย์บูมเด็กเซียน เป็นมวยที่อาวุธพอๆกันนะครับผม สาดแข้งต่อยหมัดดิโอนาธาเนี่ยจะมีความแพรวๆมากกว่านะ จะมี step footwork ออกซ้ายขวาเข้าออกได้รวดเร็วกว่า การออกหมัดเนี่ยมีความหลากหลายมากกว่า ส่วนซันเดย์ก็อย่างที่ผมพูดไปครับ เป็นมวยหันหน้าทางไหนเดินใส่ทางนั้นแหละ เน้นสุดไม่เน้นทรง แต่อาวุธหนักแรงจริงๆ คู่นี้ใครโดนอาวุธจังๆ ก็น่าจะร่วงอะครับผมน่าจะไม่ครบยก ผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้น และท้ายที่สุดผมขอเชียร์ไปที่ดิโอนาธาซานโทสโทไบอัสดีกว่านะครับ ค่ายส.เดชพันธ์มันค้ำคอนะ ช่วงนี้นักมวยจากค่ายนี้เนี่ยสะกดคำว่าแพ้ไม่ค่อยเป็นนะครับผมโอ้โห มาแรงจริงๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเลือกเชียร์ไปที่ดิโอนาธาก็เพราะว่า ความหลากหลายที่มีมากกว่านั่นแหละครับมีความเร็วมากกว่าเพราะซันเดย์ก็ไม่ใช่มวยที่มีความเร็วอะไรถ้าตามคู่ต่อสู้ไม่ทันหรือต่อยคู่ต่อสู้ไม่โดนก็เหมือนจะเดินไปโดนอาวุธซะมากกว่านะแต่คู่นี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ครบยกครับไม่ใครก็ใครมีสิทธิ์ร่วงสูงมากต้องมารอชมรอเชียร์กันแหละครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรรอชมกันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านแป๊ะยิ้มส.บุญมีฤทธิ์พบกับหนุ่มสุรินทร์ช.เกตวีนาคู่นี้เนี่ยสไตล์มวยคล้ายๆกันเลยนะฮะอาจจะไม่ได้คล้ายมากแต่ว่าการออกอาวุธบนเวทีเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าค่อนข้างคล้ายเลยก็คือเป็นมวยที่จับจังหวะออกหมัดสาดแข้งนะครับเป็นมวยที่รอจังหวะออกหมัดแม่นๆทั้งคู่นะสเต็ป footwork เข้าออกเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับลูกจุกจิกลูกทำลายจังหวะคู่ต่อสู้เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันอีกผมก็เลยคิดว่าสไตล์บนเวทีเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันเลยและฟอร์มในรายการนี้ก็ดีด้วยกันทั้งคู่นะแป๊ะยิ้มเนี่ยต่อย3ไฟชนะรวดทั้ง3ไฟเป็นการชนะคะแนนทั้ง3ไฟนะฮะส่วนหนุ่มสุรินทร์เนี่ยต่อย4ไฟชนะ4ไฟนะครับเป็นการชนะน็อก1ที่เหลือชนะคะแนนเอกฉันท์แต่ว่าใน3ไฟแรกของหนุ่มสุรินทร์กับไฟล่าสุดเนี่ยห่างกันเป็นปีเลยนะครับผมถ้าจะหาความต่างของคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นอายุและส่วนสูงนั่นแหละแป๊ะยิ้มเนี่ยเด็กกว่าสดกว่าและสูงยาวกว่านะครับสูงถึง171เลยส่วนหนุ่มสุรินทร์เนี่ยอายุเนี่ยจะ30แล้วส่วนสูงเนี่ย162ค่อนข้างเสียเปรียบเลยทีเดียวและที่สำคัญหนุ่มสุรินทร์เนี่ยเวลาเข้ายก3เนี่ยชอบหมดนะครับผมจะมีอาการกอดคู่ต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดให้เห็นในเกือบทุกไฟเลยแต่ในช่วงต้นๆเนี่ยหนุ่มสุรินทร์จะทำได้ค่อนข้างดีส่วนแป๊ะยิ้มเนี่ยด้วยความสดกว่าก็จะมีความต่อเนื่องมากกว่านะครับผมสามารถจัดการพลังงานได้ค่อนข้างดีกว่าและคู่นี้ถ้าต่อยกันถ้ามาสไตล์คล้ายๆกันรอจังหวะออกอาวุธเนี่ยก็ต้องดูที่ว่าใครจะออกได้แม่นยำมากกว่ากันนั่นแหละครับและถ้าเกมมันยืดเยื้อไปถึงท้ายยกและหนุ่มสุรินทร์ออกอาการหมดให้เห็นอีกพยายามที่จะเข้าไปคว้าคอเพื่อกอดเอาตัวรอดเนี่ยผมว่าอาจจะเข้าทางแปะยิ้มได้นะพอแปะยิ้มเนี่ยก็ตีเข่าได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวน่าสนใจจริงๆครับมวยคู่นี้ผมว่าอาจจะไม่ได้ดุดันดุเดือดเท่าไหร่อาจจะเป็นเกมชิงจังหวะกันมากกว่าและท้ายสุดผมขอเชียร์ไปที่มวยสดกว่าช่วงชกดีกว่าอย่างแปะยิ้มส.บุญมีฤทธิ์แล้วกันนะฮะความยาวที่มากกว่าและเรี่ยวแรงที่ดีกว่าผมว่าน่าจะทำให้แปะยิ้มเอาชนะไปได้ในไฟต์นี้ถ้าหนุ่มสุรินทร์มองถึงชัยชนะเนี่ยผมมองว่าต้องปิดเกมให้ได้ในช่วงยก1ยก2เนี่ยต้องรีบทำให้ได้นะครับอาจจะไม่ต้องทำถึงน็อกหรอกแต่ต้องตุนให้ได้เยอะๆนะเพราะว่าถ้าเข้ายก3เนี่ยตัวเองก็น่าจะรู้ว่าอาจจะแรงหมดได้เหมือนกันรอชมกันครับ มากันในคู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านอเล็กเซบาลิโกพบกับก้องไกลสอสมหมายต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับคู่นี้ผมไม่ได้ชอบใครเป็นการส่วนตัวนะฮะแค่เอามาพูดคุยกันเล่นๆขำๆเฉยๆเพราะว่าคู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะอเล็กเซบาลิโกเนี่ย2ไฟล่าสุดเนี่ยแพ้รวดนะครับผมเริ่มจากแพ้น็อกเอาท์ให้จอห์นลินิเคอร์และไฟล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้คมอาวุธไปคือในการแพ้2ไฟติดของอเล็กเซบาลิโกเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างนะจากเมื่อก่อนนี้เรียกได้ว่าเป็นอเล็กเซบาลิโกที่หมัดเร็วหมัดโหดหมัดหนักหมัดแม่นมี footwork ที่ยอดเยี่ยมมากรวดเร็วมากๆแต่พอหมัดหนักๆหมัดแม่นๆของเขาไม่สามารถทำอะไรคู่ต่อสู้ได้อย่างเงี้ยเขาแทบไม่มีอะไรเลยนะอเล็กเซบาริโกหรือว่าถ้าเขาโดนอาวุธหนักๆอย่างจอห์นลินิเคอร์เข้าไปเนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับมันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ไร้เทียมทานอะไรเลยถ้าไปเทียบกับพวกรัสเซียที่มีหนวดเครายาวๆหมัดโหดๆจริงๆเนี่ยอเล็กเซบาริโกเนี่ยผมว่าจะมีดีกว่าแค่ความเร็วเท่านั้นนะส่วนก้องไกลสอสมหมายเนี่ยปัจจุบันน่าจะซ้อมอยู่ที่ค่าย PK ผมว่าน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างพัฒนาไปในทางที่ดีนะถึงแม้ว่าฟอร์มในรายการอาจจะค่อนข้างย่ำแย่นะครับผมต่อย8ไฟต์เนี่ยชนะเพียง3ไฟต์เท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยแพ้กระจุยกระจายเลยและส่วนใหญ่จะเป็นการแพ้น็อกเอาท์ด้วยซ้ำนะคือเป็นมวยที่โดนแล้วร่วงเลยอะครับผมแต่ว่าอาวุธมวยของก้องไกลเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะแข้งซ้ายหมัดซ้ายเขาเนี่ยก็ออกได้หนักแรงได้คมดีเหมือนกันมันอยู่ที่หัวจิตหัวใจของก้องไกลซะมากกว่านะครับผมในหลายไฟต์เนี่ยเราเห็นเขาขึ้นมาต่อยเนี่ยเหมือนหน้าตาไม่ได้อยากมาต่อยฮะเหมือนโดนบังคับมาต่อยยังไงอย่างนั้นแหละและการฟิตซ้อมเนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะร่างกายเนี่ยไม่ค่อยกระชับไม่ค่อย firm เท่าไหร่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรจากทางบ้านหรือเปล่านะฮะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือได้เปลี่ยนที่ซ้อมนะครับผมมาซ้อมที่ค่าย PK น่าจะมีคู่ปล้ำน่าจะมีเทรนเนอร์ดีๆเก่งๆมาช่วยเสริมโน่นนี่นั่นให้สภาพจิตใจอาจจะดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวถ้าการฟิตซ้อมทำได้ด้วยดีหัวจิตหัวใจดีขึ้น ผมว่าก็ยังคงได้ลุ้นนะก้องไกลอาจจะแจ้งเกิดอีกครั้งก็ได้คู่นี้ไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่พูดไปครับอเล็กเซบาริโกก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าถ้าอาวุธเขาทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้เขาก็ไม่มีอะไรสู้คู่ต่อสู้เลยนะนอกจากความเร็วของเขาส่วนก้องไกลเนี่ยเปลี่ยนที่ซ้อมสภาพจิตใจอาจจะดีขึ้นสภาพร่างกายอาจจะ firm ขึ้นก็เป็นได้น่าสนใจครับคู่นี้ใครจะกลับมาคว้าชัยได้ก่อนกันแต่ผมแอบเอาใจช่วยก้องไกลนะเพราะว่าแพ้เยอะเหลือเกินในรายการพอแพ้เยอะแล้วสภาพจิตใจมันก็ร่อยหรอครับผมยิ่งแพ้มันก็ยิ่งท้อมันท้อแท้อะไรประมาณนี้ฮะแต่อเล็กเซบาริโกก็คงไม่อยากแพ้3ไฟต์ติดหรอกคู่นี้น่าสนใจครับต้องรอชมรอเชียร์ว่าหวยจะไปตกที่ใครนะฮะใครจะเป็นฝ่ายหลับรอชมรอเชียร์กันนะครับ มากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นทางด้านดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยพบกับยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะ ไปกันที่ดอนคิงก่อนเลยนะครับนักชกไทยวัย 24 ปีฟอร์มเนี่ยร้อนแรงสุดๆนะครับ4ไฟชนะรวดเป็นการน็อกเอาท์ไปถึง3ไฟเลยนะจุดเด่นของดอนคิงเนี่ยก็คือความแม่นยำของหมัดนี่แหละครับผมหมัด 1 2 3 4เนี่ยออกได้เข้าเป้าดีเหลือเกินนะครับและด้วยความแม่นยำของหมัดเขานี่แหละก็กดน็อกคู่ต่อสู้เป็นว่าเล่นเลยนะสเต็ป footwork เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยมีความรัดกุมอาวุธอื่นๆก็มีครบนะครับหนักแรงเหมือนกันเป็นคนที่เดินได้ถอยเป็นนะครับผมชกค่อนข้างฉลาดเลยแทบจะไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับเพราะว่าผมตามเชียร์ดอนคิงมาก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะมาทุกไฟที่ตามเชียร์นะฮะแต่เราก็ยังไม่เคยเห็นดอนคิงเจออาวุธหนักๆแรงๆเต็มๆสักทีนะก็ไม่รู้ว่ามาเจอยอดเหล็กเพชรที่หนักแรงเหลือเกินเขาจะทนได้หรือเปล่านะนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวก็ต้องมารอชมรอเชียร์กันแหละครับว่าไฟที่5ดอนคิงจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเมื่อต้องมาเจอนักชกรุ่นพี่ระดับโหดอย่างยอดเหล็กเพชรรอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านยอดเหล็กเพชร The Destroyer อ.อัจฉริยะนะครับผมนักชกไทยวัย 30 ปีแล้วนะนี่ก็เป็นจอมเก๋าในรายการวันเลยยอดเหล็กเพชรเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามเรารู้จักกันดีนะครับอาวุธหนักแรงเตะแรงต่อยแรงเป็นมวยเดินบู๊เดินทำเดินชนตลอดความหนักแรงของหมัดยอดเหล็กเพชรเนี่ยไม่ใครก็ใครนะฮะถ้าโดนเต็มๆเนี่ยถึงล่วงถึงหลับได้เลยนะแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยโอ้โห2ไฟล่าสุดอย่างเงี้ยแพ้ติดต่อกันเลยนะเริ่มจากแพ้น็อกเอาท์ให้เจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีนะครับไฟนี้ก็คือช็อกกันไปตามๆกันเลยเพราะเราก็ไม่เคยเห็นยอดเหล็กเพชรโดนน็อกเหมือนกันและไฟต่อมาก็ไปต่อยที่ญี่ปุ่นนะไปโดนซิมอนล่อเป้าเป็นกระสอบทรายเลยนะ <laughs> โอ้โหแทบไม่มีทรงไม่มีเชิงเลยนะครับยอดเหล็กเพชรเท่าที่ดูมาเท่าที่สังเกตได้เนี่ยคือเหมือนร่างกายค่อนข้างกรอบครับและความเร็วในการออกอาวุธเนี่ยโอ้โหจากปกติเป็นคนที่ออกอาวุธน้อยออกอาวุธช้าอยู่แล้วมันดูช้าไปกว่าเดิมเยอะเลยนะด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดครับแต่ว่าพลังหมัดพลังเตะของยอดเหล็กเพชรเนี่ยก็ยังได้ลุ้นตลอดก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าไฟนี้ยอดเหล็กเพชรจะกู้ศรัทธากลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่าหลังจากแพ้มา2ไฟติดต่อกันรอชมรอเชียร์กันครับ และคู่นี้ครับดอนคิงพบกับยอดเหล็กเพชรนักชกรุ่นน้องจะขึ้นมาเทียบบารมีรุ่นพี่ได้หรือเปล่าเนี่ยน่าสนใจเลยเป็นคู่ที่ผมเลือกค่อนข้างยากเหมือนกันนะเพราะว่าดอนคิงผมก็ตามเชียร์มาทุกไฟก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังและอาวุธก็ คมกริบแม่นยำหนักหน่วง จังหวะปิดเกมเนี่ยรัวหมัดได้สวยงามมากๆ ส่วนยอดเหล็กเพชรเนี่ยถึงแม้ว่าจะแพ้มา2ไฟต์ติด และโดยรวมแล้วร่างกายอาจจะดูกรอบๆไปดูช้ากว่าเดิมเยอะเลย แต่พลังหมัดของเขาเนี่ยก็ยังได้ลุ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใครจะไปเข้ามวยมั่วๆกับยอดเหล็กเพชรเนี่ยโดนน็อกมานักต่อนักแล้วนะ มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างเลือกยากมากๆนะฮะคู่นี้ แต่ท้ายที่สุดครับ ขอเชียร์ไปที่มวยสดอย่างดอนคิงแล้วกันนะฮะ ถ้าอยากขึ้นชั้นเป็นมวยดังก็ต้องผ่านรุ่นพี่อย่างยอดเหล็กเพชรไปให้ได้แหละ รู้ว่ามันยากครับ แต่โอกาสมันมาแล้วได้เจอระดับยอดเหล็กเพชรก็ต้องทำให้ได้นะ ถ้าจะมีอะไรที่ผมฝากถึงดอนคิงได้ก็ถอยนะฮะ ถอยทำถอยทำนะ ใช้ความแม่นยำของหมัดดักออกอาวุธไปเรื่อยๆ ใช้สเต็ป footwork ให้เป็นประโยชน์นะ ความเร็วเรามีมากกว่ายอดเหล็กเพชรแน่นอน ถ้าไปยืนแลกกันก็แน่นอนครับร่วงแน่นอนนะ ถ้าต่อยได้แบบไฟท์ที่เจอกับเสกสรรแฟร์เทคเนี่ยผมว่าน่าผ่านได้เลยสำหรับดอนคิง ใช้สเต็ป footwork ให้ดี เอาตัวรอดไปให้ได้ แค่นี้ก็น่าจะผ่านยอดเหล็กเพชรได้แล้วครับ เพราะว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยช้ามากๆนะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ผมว่ายอดเหล็กเพชรก็ไม่อยากแพ้เป็นไฟท์ที่ 3 ติดต่อกันแน่นอน โอ้โห คู่นี้เนี่ยมันเลือกยากจริงๆ โอเคครับ ก็ต้องมารอชมรอเชียร์กันบนเวทีแหละว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะ เป็นไปได้ทั้งสองหน้าเลย รอชมรอเชียร์กันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่มวยที่ผมชื่นชอบใน ONE ลุมพินีที่ 113 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ มีอีกหลายคู่เลยนะฮะ คอมเมนต์บอกเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นด้วย ใครมีทีเด็ดอะไรอย่ากักไว้นะครับ ส่วนทีเด็ดของผมนั้นก็ช่วงนี้มาบ้างไม่มาบ้างก็ว่ากันไปนะฮะ มันเป็นเกมกีฬา เรียกได้ว่าพลิกล็อกกันน่าดูเลยนะครับ โอ้โห นี่แหละครับคือความสนุกของรายการ ONE Championship อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.